ขณะที่เรือ UB-65 นั้นแล่นอยู่เหนือผิวน้ำ เรือของพวกเขาที่แล่นขนานข้าง เขาสังเกตเห็นคนยืนอยู่ที่ด่านฟ้าของเรือ โดยลักษณะใส่เสื้อคลุมของเจ้าหน้าที่เยอรมัน ท่าทางยืนกอดอกอยู่ที่หัวเรือ ไม่ใช่การยืนที่ปกติ เพราะในช่วงที่เรือดำน้ำแล่น มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีใครมายืนนิ่งและกอดอกอยู่ตรงนั้นได้ และตัวของเขาไม่มีท่าทีเขวในขณะที่เรือนั้นโคลงเคง และต่อมาไม่นานได้มีเหตุการณ์สุดหลอน ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด UB-65 อยู่ที่ฐานของเธอในเมืองบูช เมื่อเครื่องบินอังกฤษทิ้งระเบิดที่ท่าเรือ ขณะที่ทุกคนกำลังวิ่งหาที่กำบัง เศษกระสุนขนาดใหญ่ได้ตัดศีรษะของกัปตันที่อยู่บนดาดฟ้าของเรือดำน้ำ และได้มีลูกเรือบางคนได้อ้างว่า ขณะที่พวกเขารีบหาที่กำบัง พวกเขาเห็นร่างของลูกเรือที่เสียชีวิตจากตอร์ปิโดระเบิดภายในเรือ ยืนอยู่บนดาดฟ้า